เย่กลับมาครับขอย้ำประเด็น เอส เอ็ม เอส อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่บอกว่าอยากให้ศิลปินคนไหนนะครับเออดาราศิลปินคนไหนก็ได้นะฮะพากย์เป็นตัวละครอะไรนะฮะ
อ่าเป็นตัวการ์ตูนนะการ์ตูนดีกว่านะจะได้แคบๆหน่อยนะครับนะฮะ
การ์ตูนก็ได้ครับ
อย่างอีกหนึ่งสาวที่ผมอยากจะให้เขามาพากย์การ์ตูนเป็นแบบตัวน่ารักน่ารักอย่างชิซุกะนะฮะผมมองไปถึงสาวคนนี้ครับ
ครับ ใครอ่ะ ใครครับ
นทเดอะสตาร์เออนท
เฮ้ยแกได้อยู่นะ
พนายางกูลนะฮะ
ครับ
หรือนทพแนงเนื้อ
ไม่ใช่
พนายางกูลถูกแล้วนะฮะเขาน่าจะเป็นแบบเป็นผู้หญิงเสียงหวานๆน่าจะเหมาะกับสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ ยายายา เออ
ชิซุกะ
เออ
โนมิตะอยู่ไหมฮะ
เออโนบิตะกินน้ำชากันไหมอ่ะเออให้ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้แถวบ้านเรียก แรด
อ่ะแรกกับผมไม่อยากนะอย่านะ
เรา เราเราเลยมีข่าวของพี่นทเดอะสตาร์นะครับหรือว่านทพนายางกูลเนี่ยมาอัปเดตกันล่าสุดเขามีการเข้าห้องอัดนะครับแล้วก็เตรียมทำอัลบั้มเต็มของเขาอัลบั้มแรกในชีวิตแล้ว
ครับน้องครับ ครับ ครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเขารอที่จะเล่าเองนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกับนทเลยครับ
ไม่ว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ สวัสดีค่ะนทพนายังกูลค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอัดเสียงนะคะเพลงชื่อว่าเพลงเขินนะคะ ซึ่งเราทำกับพี่โปรดิวเซอร์นะคะคนหนึ่งซึ่งรู้สึกภูมิใจรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นตัวตนของนนมากๆเลย มันดึงอะไรหลายอย่างที่หลายคนไม่เคยเห็นอยู่กับตัวนนเนี่ยมาใส่ไว้ในเพลงนี้ โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นเริ่มจนหัวใจเป็นแทบไม่เป็นจังหวะ คือเพลงนี้เนี่ยด้วยความที่มันมันเป็นจังหวะที่แบบมันเก่ามันมีความเก่าของมันจะร้องธรรมดาก็ไม่ได้ ก็จะมีการดีไซน์การร้องแปลกๆเข้ามาซึ่ง เราดีไซน์สดๆเลยเราไม่ได้คิดขึ้นมาก่อนว่า ตรงนี้จะร้องแบบนี้นะทำให้เพลงนี้มันมีความ ความสดแล้วก็ความ ความแปลกใหม่ที่นนท์ไม่เคยร้องที่ไหนอย่างนี้ ไม่เคยร้องเพลงอะไรอย่างนี้มาก่อนค่ะ เพลงนี้ไม่ได้เพราะว่าตั้งใจทำมากๆคือแบบเพลงนี้ ไม่เคยไม่เคยร้องอย่างนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองสามารถร้องได้ ต้องขอบคุณพี่โปรดิวเซอร์นะที่ช่วยสอนอะไรมากมายให้แก่เด็กน้อยคนนี้ค่ะ เพลงนี้สุดยอดสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็ อยากจะปล่อยให้ทุกคนได้ฟังได้เต้นได้มันกับมันเร็วๆนี้แล้วค่ะ
เออปรับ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 
หลายเพลงน่าติดตามนะ เออนะฮะปรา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 ปรุปราปรุยปรุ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 
โอ้โห โอ้โหพี่โอ้โห คือ เสียงอ่ะมันยังพอได้ฮะยังมียังมีคีย์แต่ไอไอสเปรย์ที่ออกมาด้วยผมไม่ค่อย
เออเออ
work นะพี่
เมื่อเช้าลืมแปรงลิ้นมานะฮะอ่ะห้าเมษายนนี้นะครับอัลบั้มของนทนะครับจะวางแผงพร้อมกับ
จับ
ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับนะสาวคนนี้มากความสามารถแล้วก็อัลบั้มของเธอเพลงของเธอแต่ละเพลงน่าจะน่ารักหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
ครับผม ครับผมอัลบั้มนี้ชื่อเต็มว่าชื่ออัลบั้มโน้ตนะฮะโน้ตนี้มีความหมายว่าเป็นเหมือนไดอารี่ของน้องโน้ตนะฮะถ่ายทอดเส้นทางการทำดนตรี
ครับ
อยากให้ทุกคนลองเปิดอ่านทีละหน้าทีละหน้า ค่อยๆทำความรู้จักกับนทเข้าไปให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ
นี่แกแอบชอบนทหรือเปล่าเนี่ย
พี่ผมชอบมันนานแล้วไม่ได้แอบเออ
อ๋อ โอเค นะฮะไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ